สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูไก่ต้มน้ำปลาค่ะ FC ค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ เดี๋ยวคำพันธุ์จะปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ถ่าย FC ดูเลยค่ะ อร่อยอร่อยเลิศรสเลยค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ FC ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ไก่นุ่มๆด้วยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ทั้งนุ่มทั้งอร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ มาทานไก่ต้มน้ำปลาด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มรสแซ่บค่ะ นี่ค่ะ สดๆเลยเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ